สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาพบกันกับวิธีการเช็คชื่อนักเรียนอัตโนมัติ Meet Attendance List นะครับ ซึ่งเป็นตัวเสริมของ Google Chrome นะครับ จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคุณครูทุกท่านที่ใช้ระบบการสอนออนไลน์ในปัจจุบันนี้นะครับ โดยลดขั้นตอนวิธีในการเช็คชื่อด้วยนะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปติดตามกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ คุณครูจะต้องเปิดเบราว์เซอร์ของ Chrome ขึ้นมานะครับ นะวิธีการติดตั้งตัวเสริมนี้จะต้องเปิด เบราว์เซอร์ Google Chrome ขึ้นมา หลังจากนั้นใส่ URL เป็น chrome.google.com/webstore นะครับ ก็จะได้ หน้าตานี้มานะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปใส่คำค้นหาเลยครับ วันนี้เราจะใช้ ตัวเสริมของ Google Meet Attendance นะครับ Google Meet Attendance นี่ครับ แล้วก็เลือกเลยครับ Google Meet Attendance List นะครับ แล้วก็คลิกได้เลย เลือกได้เลย จะขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้แหละนะครับคุณครูก็คลิกได้เลย คลิกปุ๊บ นะครับ อันนี้ผมติดตั้งไปแล้วนะ โดยปกติจะมีการแอดเข้าไปนะครับคุณครูก็คลิกเลือกได้เลย การติดตั้งง่ายๆนะครับ เพียงแค่คลิกเข้าไป นะ เมื่อติดตั้งเสร็จให้ไปดูมุมบนตรงนี้นะครับ ตรงตัวเสริมของ Google Chrome นะ Attention ตรงนี้ให้คุณครูไปปักหมุดไว้ด้วย ไปเช็คสถานะมันด้วยนะครับ ว่ามันเปิดการใช้งานหรือยัง นะครับ ส่วนเรื่องของการใช้งานคุณครูก็เข้ามาที่ Google Meet ปกตินะครับ แล้วเช็คสถานะของ ตัวเสริมของเราว่าเปิดใช้อยู่ไหม หลังจากนั้นคุณครูก็เข้าไปที่ลิงก์ Meet ปกติเลย นะครับ ก็เข้าไปที่ลิงก์ Meet ปกติ กระทำการเหมือนปกติทุกอย่างนะครับ ก็เข้าร่วมปกติอย่างนี้เลย หลังจากนั้นเมื่อเด็กๆเข้ามานะครับ เด็กๆเข้ามาหรือออกจากห้องเมื่อไหร่เนี่ย โปรแกรมนี้หรือตัวเสริมเนี่ยจะทำการเก็บรวบรวมข้อมูลไว้ให้นะครับ หลังจากที่เราสิ้นสุดการ Meet หยุดการประชุมเสร็จเมื่อไหร่ มันจะขึ้น History ขึ้นมาอย่างนี้ให้นะครับ มันจะขึ้นมาอย่างนี้ให้ โดยที่เราก็ไปคลิกตรงนี้แล้วก็ Open Meeting History ตรงนี้ คลิกปุ๊บ มันก็จะมาปรากฏหน้านี้ให้นะครับ แล้วก็คลิกเลย นี่ไงครับ เด็กๆเข้ามาเวลาไหน อยู่กับเรากี่ชั่วโมง อยู่กับเรากี่นาทีนะครับ นี่สามารถเช็คได้เลยนะครับว่ามีใครบ้าง โอเคนะครับ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณครู และก็เพื่อนๆที่สามารถนำไปใช้ปรับปรุงประยุกต์สำหรับงานที่ทุกท่านใช้อยู่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ